เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนะ สไตล์ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในเช้าวันนี้ เปิดใจเรียนรู้กันและกันในแบบของอากิระ นิชิโนะ โดยหลังจากหมดช่วงฟีฟ่าเดย์ในปี สองพันยี่สิบ ไปแล้วนะฮะ แบบค่อนข้างจะเหงาเล็กน้อยถึงปานกลาง หรืออาจจะเหงามากเลยทีเดียวสำหรับคนบางคนเพราะปีนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่มีแต่แค่ สอง เกมนี้เท่านั้น ซึ่งตลอดทั้งปีโควิด สิบเก้า ออกอาละวาดระบาดไปทั่วโลก นั่นคือ สอง เกมอุ่นเครื่องภายในประเทศที่แพ้ นครปฐมยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง และก็เสมอไทยลีกออลสตาร์ไป สองต่อสอง คือพูดง่ายๆนะผม ปีนี้ไม่มีโปรแกรมเกม official เลยสักแมตช์สำหรับช้างศึกชุดใหญ่ แต่ถึงกระนั้นหากนะผมมองที่โปรแกรมนัดต่อไป ต้องบอกว่าเหลืออีกแค่ สี่ เดือนเท่านั้น คิวการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่สอง ก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมของปีหน้านั่นเอง ซึ่งทีมชาติไทยเหลือโปรแกรมอยู่ สาม นัด นั่นคือการเปิดบ้านพบกับทางอินโดนีเซีย เยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และก็เป็นเจ้าบ้านในเกมพบกับทางเสือเหลืองมาเลเซียนั่นเอง สำคัญเป็นอย่างมากนะครับผม เพราะช้างศึกเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นเข้ารอบอยู่จาก แปด แต้มที่มีในมือ เราจะไปต้องทำงานอย่างหนักในทุกๆฝ่าย เพื่อให้ช่วงเวลาที่เหลือเพื่อความหวังในการเข้ารอบ สาม ให้จงได้ ซึ่งด้วยยี่ห้อเซนเซจากญี่ปุ่นอย่างอากิระ นิชิโนะย่อมไม่ยอมปล่อยเวลานี้ให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์อย่างแน่นอน นอกจากจะตระเวนดูฟุตบอลไทยลีกในแทบทุกสัปดาห์ที่มีการแข่งขัน เพื่อสืบเสาะหาทรัพยากรใหม่ๆ มาใช้งานในนามทีมชาติไทยแล้ว ทางอากิระ นิชิโนะคนนี้และทีมงานนั้นยังทำงานอีกหนึ่งสิ่งเพื่อยกระดับทีมชาติไทยไปพร้อมๆกับสโมสร นั่นคือการเข้าพบกลุ่มผู้บริหารและก็ทีมงานสตาฟโค้ชของทีมไทยลีกเพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาฟุตบอลไทย ไม่ได้มาคุมทีมชาติไทยแต่อย่างเดียวนะฮะ แต่มาเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยกันด้วยนะครับ โดย สาม สโมสรที่มีภาพปรากฏพบปะไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ โปลิศเทโร เอฟ ซี และก็ทรูแบงคอกยูไนเต็ดกับทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ โดยล่าสุดก็จะมีชลบุรี เอฟ ซี และก็สมุทรปราการซิตี้นะฮะ ที่ทางอากิระ นิชิโนะนั้นได้เข้าไปเยี่ยมชม ซึ่งเราได้เห็นนิชิโนะชักภาพร่วมกับบุคลากรของสโมสรอย่างโค้ชอ้น เฮดโค้ชของทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ขจรเจรวนนท์ประธานสโมสรทรู ทัชตะวันศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอน และคนอื่นอีกมากมายเป็นต้นนะครับโดยประโยชน์ของการพูดคุยในครั้งนี้ ซึ่งเตรียมนะฮะจะคุยกับทุกสโมสรในไทยลีกทั้ง สิบหก สโมสรเลยนั้น ก็เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยน และก็รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาทีมชาติ และก็ลีกอาชีพกับบุคลากรของสโมสรต่างๆโดยตรง เพื่อให้เห็นมุมมองและก็รับฟังความคิดเห็นดีๆจากทั้งสองฝ่ายที่ต่างจากการที่สมาคมหรือไทยลีกเรียกประชุมรวมกันทุกสโมสรหรือการที่นิชิโนะกับทีมงานไปดูฟอร์มนักเตะตามสนามต่างๆนั้นเพราะจะได้แค่ทักทายแต่ไม่ได้เปิดใจพูดคุยร่วมโต๊ะกันอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้และก็บรรยากาศก็จะแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกับตอนที่พบกันในวันแข่งขัน นับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะทีมชาติไทยของเรากับสโมสรนั้นจะเป็นต้องเข้าใจกันและกันและจะเป็นต้องทำงานร่วมกัน หรือจะเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะเกื้อกูลหนุนกันเพื่อประโยชน์แก่วงการฟุตบอลไทยในภาพรวมและขอให้ทุกสโมสรนั้นเปิดใจอย่างแท้จริงกับทางนิชิโนะในครั้งนี้เพราะไม่มีใครจะได้ประโยชน์มากไปกว่าวงการฟุตบอลไทยที่เรารักจริงๆนะครับนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงนะผมการเดินทางของอาจารย์นิชิโนะบอกว่าเป็นการที่จะไปพูดคุยกันเจรจานะฮะเป็นการเปิดใจกันและกันเพื่อให้ทางสโมสรยอมรับในข้อกำหนดการของทางสมาคมและสมาคมก็ยอมรับในข้อกำหนดการของทางสโมสรในการเรียกตัวนักเตะมาฝึกซ้อมในรอบหน้านั่นเองครับ ว่าทุกคนนั้นจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นี่แหละผมเขาเรียกว่าเปิดใจเรียนรู้กันและกันนั่นเอง ยังไงก็ติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์นิชิโนะและก็เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ชนาธิปอาลัยมาราโดน่าขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขา โดยกันที่ทางชนาธิปสงกสินแข้งคนเก่งของทางคอนเซเลสโปรโพสต์อาลัยเดียโก้มาราโดน่าตำนานนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาที่เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะฮะตามการรายงานจากสื่ออาร์เจนตินานะผมเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยดาวเตะทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความว่าไอดอลของพ่อของผมจำไม่ดีครับพ่อชอบเอาวิดีโอมาเปิดวนซ้ำให้ผมดูตอนตั้งแต่สี่ขวบขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนเล่นฟุตบอลครับ แฮชแท็ก มาราโดน่า number ten สำหรับทางชนาธิปสงกระสินคนนี้นะฮะเพิ่งเดินทางกลับจากญี่ปุ่นหลังจากที่ทางสโมสรต้นสังกัดนั้นได้ปล่อยตัวนะฮะกลับไทยเพื่อรักษาการบาดเจ็บโดยนักรุกคนเก่งของทีมมีแผนเดินทางกลับญี่ปุ่นในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเพื่อร่วมแคมป์โอกินาวากันต่อไปนั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ชนาธิปของเรานะฮะก็ได้ออกมาพูดอะไรนะผมถึงการจากไปของมาราโดน่าคนนี้นั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ห้าแข้งฟื้นจากหลุมคืนฟอร์มสู่ร่างเทพในศึกไทยลีกเลกแรก โดยการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ นั้นกำลังเข้าสู่ช่วงปลายทางของเลกแรกนะฮะ มีนักเตะหลายคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยแทบจะไม่อยู่ในสายตาของแฟนบอลไทยเลยแม้แต่น้อยเดียว แต่ล่าสุดห้าแข้งเทพเหล่านี้กลับทำผลงานได้อย่างสุดจัดประหลัดบอก บางคนก้าวไปติดทีมชาติไทยเลยทีเดียว ซึ่งนักเตะที่ว่านั้นมีใครกันบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อน ธนชัยหนูราชจากนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยหนึ่งในมือกาวที่อยู่นอกสปอตไลท์ในช่วงต้นฤดูกาลนะฮะ เขาคนนี้แทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมเลย แต่หลังจากฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก คัมแบ็กกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง ธนชัยคนนี้ได้รับโอกาสจากทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น กุนซือของทีม ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง แทนที่แซมมวลปอคันนิงแฮมมือกาวเบอร์หนึ่ง เมื่อได้โอกาสธนชัยคนนี้ก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังนะฮะ เมื่อทำผลงานเซฟกระจุยกระจาย โดยเฉพาะเกมบุกไปเอาชนะทางบุรีรัมย์และก็บุกเสมอกับทาง เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเอง ด้วยฟอร์มการเซฟประตูที่ยอดเยี่ยมทำให้ธนชัยคนนี้ถูกอากิระ นิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยนะฮะเรียกไปติดทัพช้างศึกในเกมอุ่นเครื่องกับทีมออลสตาร์ไทยลีกแม้จะไม่ได้ลงเฝ้าเสาในเกมนั้นแม้แต่วินาทีเดียวแต่การก้าวไปติดทีมชาติไทยคงการันตีมาว่ามือกาวรายนี้ฝีมือไม่ธรรมดา เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นเจนรบสำเภาดีของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด ถือว่าเป็นดีลที่แฟนบอล บี จี ปทุมนั้นร้องยี้มากที่สุดนะฮะในตลอดการซื้อขายนักเตะรอบพิเศษเลยก็ว่าได้เนื่องจากในอดีตนั้นเจนรบคนนี้ถือเป็นหนึ่งในแฟนบอลเดอะแรบบิทโห่ใส่มากที่สุดคนหนึ่งแต่หลังจากที่ฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งเจนรบได้พิสูจน์ตนเองว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าสัญชาติไทยที่ดีที่สุดในคนหนึ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งของร่างกายและความขยันและทำให้อดีตกัปตันทีมชาติไทยรายนี้ชนะใจแฟนบอลเดอะแรบบิททันทีครับ โดยการกลับมายิงสองประตูสำคัญในเกมบุกไปเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี และก็ชลบุรี เอฟ ซี นั้นในเกมล่าสุดช่วยสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาอย่างแน่นอนที่สำคัญแม้ว่าเดียโก้ ลุยซันโตและก็ธีรศิลป์แดงดาจะย้ายมาร่วมทีมในเลกที่สองนี้หากสองหัวหอกระดับพระการนี้ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้โอกาสจะกลายเป็นของตัวสำรองของเจนลบสมบดีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหม ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นี่คือหนึ่งนักเตะที่ว่ากันว่าสอบหมดอนาคตกับทีมปราสาทสายฟ้าหลังจากสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามกันอีกครั้งก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้เลยกระทั่งการเข้ามาทำทีมอเล็กซานเดร์กามาสามารถเสกให้จักรพันธ์แก้วพรหมคนนี้กลับคืนสู่ร่างซุปเปอร์ไซย่ากันอีกครั้งนะฮะเรียกได้ว่านี่คือหัวใจสำคัญในแนวรุกของทีมปราสาทสายฟ้าในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้นะ ล่าสุดคนนี้จักรพันธ์ทำไปแล้วหกแอสซิสต์ให้กับทีมบุรีรัมย์และกลายเป็นนักเตะสัญชาติไทยที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในเวลานี้โดยเชื่อมาว่าสถิติดังกล่าวนั้นจะไม่หยุดอยู่แค่นี้อย่างแน่นอนเพราะเมื่อจอมทัพรายนี้ติดเครื่องแล้วเป็นเรื่องยากที่จะหยุดเขาอยู่นะฮะ จอมาคนที่สี่ก็จะเป็นวรวุฒินามเวศของทางการท่าเรือ เอฟ ซี นี่คือกองหลังที่อนาคตมืดมนมากที่สุดของทีมการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วเนื่องจากเขาเนี่ยแทบจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและทางสโมสรเองก็พร้อมจะปล่อยตัว ให้ทีมอื่นนั้นยืมตัวไปใช้งานในตลาดซื้อขายนักเตะรอบพิเศษนี้แต่จนแล้วจนรอดนะฮะการเจรจาก็ล่มไปทำให้เขาได้อยู่ค้าแข้งในรังแพสเตเดียมกันต่อไป จนการเข้ามาทำทีมของโค้ชอู๊ดสระราวุฒิพันธ์อดีตกองหลังดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยรายนี้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เมื่อได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแถมทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งพาทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เดินหน้าคว้าชัยชนะเป็นว่าเล่นส่วนตัววรวุฒิเองก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งทีเดียวและมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์จากสื่อฟุตบอลไทยติดต่อกันหลายสัปดาห์นะฮะหากยังรักษาผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้ก็มีโอกาสที่โดนเรียกตัวติดทีมชาติไทยในเร็ววันมีอย่างแน่นอน และคนที่ห้านะผมคนสุดท้ายคนนี้ก็คือกฤษเดชเวทยาวงศ์ของทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี โดยกฤษเดชคนนี้นะครับผมถือเป็นนักเตะที่น่าจับตามองคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยแต่อย่างไรก็ตามเขาคนนี้โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้ง จนกระทั่งในฤดูกาลนี้อเดบาโยกาเดโบนะฮะกุนซือของทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ปรับบทบาทกฤษเดชคนนี้ไปเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์และก็ให้อิสระในการเล่นจนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนพาช้างศึกยุนาทีไม่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแถมสวมบทม้ามืดลุ้นโควต้าฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอีกต่างหาก นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะห้านะผมนักเตะที่ฟื้นจากหลุมคืนฟอร์มสู่ร่างเทพกันอีกครั้งในศึกไทยลีกเลกแรกนะฮะต้องมารอดูกันต่อไปว่าถ้าจบเลกแรกไปแล้ว มาต่อที่เลกสองพวกเขาเหล่านี้จะยังคงเช่นเดิมไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนะ สไตล์ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ